สวัสดีครับผม ก็ พบกันอีกแล้วครับกับร้านวออโต้สวิตนะครับ ก็วันนี้มาให้ดูปัญหาของ Mazda 2 กันบ้างนะครับ กับปัญหาเกียร์กระตุกครับผม ก็มากัน เรื่อยๆนะครับสำหรับรถ Mazda นะครับ กับปัญหาเรื่องเกียร์ ครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ มาที่วออโต้สวิตเราแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการของ Mazda 2 คันนี้กับอาการเกียร์กระตุกแบบไหนกันนะครับ แล้วอาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผม ลองดูนะครับ เปิดสวิตช์ on ครับผม ครับ รีสตาร์ทเครื่องปั๊บมีไฟโฮนขึ้นมาเลยนะครับ มีรูปเครื่องโชว์ ไฟโชว์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไป test วิ่งกันดูนะครับว่ามันมีอาการกระตุกยังไงครับผม มีเสียงดังที่เกียร์ด้วยนะครับ มีเสียงดังนะครับ เสียงหอนของเกียร์นะครับ ต้องออกไปทดสอบกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะวิเคราะห์อย่างอื่นต่อนะครับ ว่าการเริ่มต้นรถเป็นมีลักษณะยังไงนะครับ เราจะได้รู้แล้วก็ วิเคราะห์ได้ถูกทางนะครับ ไม่หลงทางนะครับ ครับมีเสียงหอนของเกียร์นะครับ นี่ครับกระตุกแบบไฮหลังเลยนะครับ กระตุกแรงมากครับ เปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวลองจอดออกตัวใหม่นะครับ ครับกระตุกไงหลังเลยครับ กระตุกแหละนี่ครับ มีฟรีรอบทิ้งด้วยครับ ลื่นนะครับ นี่คืออาการของรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องมาวิเคราะห์ เรื่องระบบกันก่อนนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรฟ้องขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะมีไฟโฮนกระพริบอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟรูปเครื่อง นะครับ ว่ามันเป็นที่ระบบไฟฟ้าหรือเป็นที่ภายในเกียร์นะครับ ครับผม นี่ครับมาลองเทสกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไป วิเคราะห์ครับว่ามีโค้ดอะไรขึ้นมาบ้างครับผม ครับผมเราก็มาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับ ว่า Mazda 2 คันนี้มีโค้ดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ กับอาการปัญหาเกียร์กระตุกนะครับ เดินหน้าเกียร์กระตุก เกียร์1เกียร์2นะครับ แล้วก็ถอยหลังไม่ได้ด้วยนะครับ อาการของรถคันนี้นะครับ ถอยหลังก็ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันครับมีโค้ดอะไร 1.5 247374 247374 ครับผมมาแล้วครับ ดูมีโค้ดอะไร มีโค้ด PCM P0741 นะครับ Torque Converter Clutch Solenoid Circuit Performance มีปัญหาตรง solenoid นะครับ ชิป solenoid E มีปัญหานะครับที่สมองเกียร์ กับ torque converter clutch solenoid นะครับ มี 2 โค้ด โอเคครับผมเดี๋ยวเราดู เกี่ยวกับเรื่องสมองเกียร์ก่อนนะครับ ว่าสมองเกียร์มีการอุดตันสกปรกไหม ถ้าสมองเกียร์ดูแล้วปกติก็ต้องยกเกียร์ลงมาตรวจเช็คภายในนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายอยู่ที่ภายในหรือเปล่านะครับ มี torque นะครับที่ต้องดูชุด torque แล้วก็ชุดแผ่นคลัตช์นะครับที่ต้องดู โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราลอง เกียร์โฟดออกก่อนครับผม ดูซิเกียร์ออกได้ไหม โอเคครับเกียร์ออกได้หมดครับผม ไปวางให้ดีๆวางบนนู้นก็ได้
รอบ
อ่ะ โอเค เอารื้อชั้นต่อไปไหม
สี่
เบรกแมนเบรกแมนนี่เบรก
โอ้โห อืมอย่างนี้
แต่จริง ต้องถอดลูกสูบฝั่งนี้
ค่าเนี่ยนะแต่ว่านี่มันขันสุดอยู่แล้วแหละ มันถอดถูกจริงวะ
ขึ้นมาพร้อมๆมันดิ ลงไปก่อน ดึงหม้อขึ้นมา
ดึงขึ้นเลยใช่ไหม
ยกขึ้น
อืม
ไม่เห็นเกี่ยวข้างล่างเลย
มันหนีบอะไรวะมันคือ
ไม่รู้ อันนี้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวล็อก
อยู่ท่าไหนท่านี้นี่
อ่ะยกอันนี้ออก
โอ้โห
โยกหมุนหน่อย ดึงขึ้นมา
มันต้องดึงขึ้นบนไหมใช่
ดึงขึ้นมา ยกขึ้นมา หยิบแผ่นคลัตช์ขึ้นมา
ยังมีคลิปเลย
ก็ปลดไปแล้วเมื่อกี้คลิป ยก เอา cable tie มารัด
นี่ไง ดูอะหายหมดเลย
หมดเลยเนี่ยชุดนี้ที่หมดเห็นไหม
อืม ดูอะ
เนี่ย ไม่มีแผ่นคลัตช์เหลือเลยไหม
อืม เรียบร้อยเลย
นี่แหละปัญหายกชุด นี่
อืมเป็นคาดหายหมดเลย
เห็นไหม
แผ่นทั้งชุดเลยทั้งแผ่นนี่มันได้
ตั้งชุด นี่แหละครับเจอปัญหาแล้วสำหรับ Mazda 2 แผ่นคลัตช์หลุดล่อนหายหมดเลยครับ นี่หลุดมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยครับนี่
นี่ตัวแกนมัน
โอเคอันนี้เราจบปัญหาเรียบร้อยอย่างนี้จบแน่นอนครับ นี่ปัญหา
ว่า
เอาไม่มาถ่ายรูปในกล่องเสีย นี่ครับ
มันรุดได้ไงวะ
คืออะไรหลุดอ่ะ
แผ่นคลัต
แผ่นคลัตช์ล่อน
แผ่นคลัตมันร่อน
โอเคจบไปเอา cable tie มารัดไปก่อน ชุดนี้
ยันยกชุดนะครับคุณ
โอเค ก็หลังจากนี้เราก็จะทำการเบิกอะไหล่นะครับก็มาเปลี่ยน
รู้ได้ไงมันร่อนมันเรียบไปเลย
มันไม่มีแผ่นคลัตช์เลยครับ
ครับผมก็ test กันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับมา Mazda 2นะครับ Overhaul Gear นะครับ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับ ต้องรอนะครับบางครั้งก็ออกตัวได้แล้วก็เกียร์กระตุกครับผม นี่คือเป็นปัญหาของรถคันนี้นะครับตอนนี้ก็ เราได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อย นะครับ เอาออกมาวิ่ง test ตอนนี้ก็ สมบูรณ์นะครับจบแล้ว เจอลูกระนาดเบรกนะครับเบรก เบรกเกียร์เปลี่ยนลงมาอยู่ที่เกียร์หนึ่งครับผม เบรกนะครับ เกียร์ลดลงมานะครับปกตินะครับ เติมคันเร่งการเปลี่ยนเกียร์อะไรนิ่มนวลครับผม สถานะไฟปกติไม่มีไฟอะไรโชว์ครับผม ผ่านครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเกียร์นะครับรถ Mazda 2 หรือว่ารุ่นอื่นนะครับ ของ Mazda นะครับโทรมาปรึกษาได้เลยครับที่ร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับเบอร์ 0956967554 นะครับ โทรมาปรึกษากันปัญหากันก่อนได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจซ่อมหรือว่าจะทำอะไรต่อนะครับ มาให้เราวิเคราะห์อาการกันก่อนนะครับว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนบางครั้ง ไม่ได้อยู่ที่ตัวเกียร์นะครับเป็นที่ปัญหาของระบบไฟฟ้านะครับมีปัญหา โอฮอนเกียร์เท่าไหร่ก็ไม่จบนะครับก็ต้องวิเคราะห์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ